สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีๆ ลมเย็นๆ มาเที่ยว บ้านน้าเสนหน่อย เสม ได้ยินเสียงแล้ว ว้าว ต้นไก่
ห้ารองเท้าอยู่อะ รองเท้าเอาซ้อนม่าไว้ม่ามันเอา ซน
สวัสดีครับน้าเสมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีเพื่อนๆ
ครับ
ถ่ายไม้ถ่ายไม้
มากับลมหนาว
มากับลมหนาว ลมหนาวหอบมา ต้นไก่
ครับ
เคยถ่ายไว้มัน
ก็
ไม่ใช่ต้น
ต้นนี้แหละครับอันนี้ ทำทรงใหม่
นี่
ทำใหม่ครับ นั่นร่องรอยร่องรอยร่องรอย
โอ้โห
ยังไม่เสร็จดีนะครับเราไปเรื่อย
เอากิ่งนี้ออกเลยเหรอโอ้โหใจเด็ดมาก
ๆครับ คือ เบื่อ
เบื่อทรงเก่าแล้ว
ครับเบื่อก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ
แล้วทั้งถ่ายมุมนี้เห็นได้ชัด
เพราะมันพวกอะไรนะพวกเบื่อง่าย
เบื่อง่าย เบื่อง่ายตายยาก
<laughs> ครับ เบื่อก็แก้ทรงใหม่ มันก็อยู่ทรงเดิมนะครับแค่เราทำแขนงทำกิ่งใหม่ เริ่มเอาใหม่อีกเที่ยวนึง
ตอนนี้จำได้ว่าเคยถ่ายอยู่2เที่ยวแต่ไม่ใช่ทรงไม่ใช่
ครับ
ตอนนั้นยังมีกิ่งอยู่
ก็ ลองไปดูเปรียบเทียบกันเอาว่ามีกิ่งไหนอยู่มั้ง แต่ก็ออกไปเยอะครับออกไปเยอะ เพื่อที่จะทำใหม่
ไหนชี้หน่อยที่เอาตรงไหนออกบ้างครับผมจะ
โอ้โหเยอะเลยครับเยอะเยอะไล่
เอาคร่าวๆคร่าวๆนะตรงนี้นะที่เที่ยว
นั่นนะเห็นที่เห็น
นะ
ชัดๆอยู่นะครับแล้วก็แถบนี้ ทั้งแถบเลยนะ
นี่ก็ลอย
ได้ไปหมดเลย
นี่ก็เอาออกไป
ครับ
รอยตัดนี่ข้างบน
ครับครับรอยตัดนั่นนะยังไม่ได้เก็บแพร่เก็บอะไร ช่วงสร้างใหม่ เลี้ยงขะแนงทำขะแนงใหม่ใส่รายละเอียดเข้าไปอีก
พอจะได้กิ่งขนาดนี้แล้วตัดทิ้ง เด็ดมากใจเด็ดมาก
30 กว่าปี40 ปี จะ40แล้วมั้งตอนนี้
ตอนนี้ที่เคยถ่ายที่ว่าเลี้ยง ด้วย พวกอาหารปลาไอ้ปลาพวกอย่างนี้นะพวกกุ้ง
ครับครับ
ปู
ครับทำเป็น เพิ่มแร่ธาตุให้กับดินนะครับ
โอ้เนี่ยเอาออกหลายกิ่งนะเนี่ย
เพิ่มแร่ธาตุให้ก็มี
ลองรอยกันตัดทิ้ง
มัน ปุ้ยพืชเนี่ยมันก็มี ซากพืชซากสัตว์นะครับ ซากพืชซากสัตว์นั่นแหละ คราวนี้ผมเลี้ยงไม้เป็นออร์แกนิกอ่ะ เลี้ยงแบบ
ไก่นี่หน้าหนาวเขาทิ้งใบไหม
ไก่ก็หน้าหนาวนี้เขาจะล้วง
หรือ
ออกลูก ถ้าต้นหนูนนะจะออกกำลังออกลูก แต่ก็ยังไม่ได้เอาใบออก ออกพ่นน่ะออกลูกออกพ่นแล้วก็ ใบก็จะร่วงออกแล้วพอลูกแก่สุกแล้วหล่นแล้วก็จะหมดฤดูหนาวพอดีก็จะเริ่มแตกใบใหม่
อนาคตจะตัดอะไรออกอีกไหมเนี่ย
อนาคตก็ ดูก่อนครับค่อยๆดูไป ว่า
รอยตัด
อีตรงไหนไม่พอก็เลี้ยงเสริม ถ้าอีตรงไหนที่ว่ามันเยอะเกินไปก็ออก ตัดออกไป มันไม่มีอะไรตายตัวแล้วครับ มันไม่มี มันไงมันไม่จบหรอกครับไม่จบไม่สิ้น ทำไปเท่าตราบที่เรามีลมหายใจ
เบื่อทรงนั้นก็เอาทรงนี้
ครับครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทำได้ใหม่หมดเริ่มใหม่ได้ใหม่ บางที บางคนเขาก็ไม่รู้ว่าบอนไซเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยขึ้นมากกว่าเดิมได้ครับมันช่วยขึ้น ทำแล้วมันจะช่วยขึ้นกว่าเดิม ทำให้มันช่วยขึ้นไปเรื่อยๆได้ มันอยู่ที่เราอะไรครับเราเป็นคนที่จะต้องทำ
เราเป็นผู้กำหนด
ครับนี่คือความสนุกในการได้เล่นไม้ บอนไซ ไม่มีอะไรตายตัวครับ
ถ่ายไปดูหน่อยนะ
ครับ ไม่มีอะไรตายตัว
ต้นนี้เคยเปลี่ยนดินไหมครับ
ต้นนี้ก็ดินถ้าเปลี่ยนก็คือผมจะ ล้างด้านหน้า เอาน้ำล้างด้านหน้าออก แล้วค่อยใส่เข้าไปใหม่ คือจะไม่ยกออกมาทางจาก ทั้งหมดครับ
อืม
จะล้างด้านหน้าเนี่ยล้างเอาน้ำฉีดลงไปแล้วก็ตัดรากที่มันมากเกินมันล้นเนี่ยรากพวกนี้มันจะใหญ่อย่างเงี้ยเราก็มาตัดออกเพื่อที่จะให้เขาแตกรากออกมาใหม่ แล้วก็จะใส่ดินข้างๆใหม่จะไม่ค่อยเลี้ยงแบบ
ยกมาเปลี่ยนกระถางอะไรประมาณนั้นไม่
ครับเขาไม่ได้เลี้ยงคุ้นแบบไม้ใหม่ ไม้ใหม่ก็ถือว่าจะต้องเปลี่ยนดินแทบหมดเลยเพื่อที่จะให้ โตไวให้จบไวให้เสร็จไวแต่นี่มันเป็นไม้เก่า
แต่งามนะไม้เก่าตัวนี้
ครับเป็นไม้เก่า ก็เทคนิคการเลี้ยงก็ พอเราได้ทำไปได้เลี้ยงเขาจริงๆแล้วเราจะรู้ว่าเขาต้องการอะไรบ้างมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อน ตอนนี้ก็ น้ำที่ใช้เนี่ยผมใช้น้ำบาดาลเลย
อืม
ใช้น้ำบาดาลแล้วเรามาปรับคุณภาพน้ำใหม่ โดยการเอามาเลี้ยงปลานิล เลี้ยงปลานิลก่อนในบ่อน้ำบาดาลแล้วเนี่ย เลี้ยงปลานิลแล้วก็ให้มีพืชน้ำแล้วก็ ให้มันมีตะไคร่มีอะไร
อืม
ปรับคุณภาพน้ำก่อนอย่างน้ำบาดาลที่มันเป็นกรดเป็นด่างมากไปเนี่ยแล้วก็เอามาใช้รดต้นไม้เนี่ยก็
อืม
ได้ผลดีก็ คนที่ไม่มีน้ำในธรรมชาติก็น้ำบาดาลก็ใช้ได้
น้ำประปาปรับได้ไหม
น้ำประปาก็ได้ก็ใช้วิธีนี้ครับ โดยการเอามา ใส่อ่างใส่บ่อไว้แล้วก็เอาปลาเลี้ยงให้น้ำมันแบบ
มีเมือกเมือกไงใช่ไหมเมือกปลาเมือกอะไร
ให้มันให้มันลด ความเป็นกรดด่างหรือให้ ไอ อะไรนะ คลอรีน
อืมอืม
ที่มัน ผสมน้ำมาเนี่ยมันระเหย พอมันโดนแดดแล้วคลอรีนมันก็จะระเหยไปเรื่อยแล้วมันก็จะเกิดตะไคร่น้ำเนี่ยมัน คลอรีนมันจะหมดเนี่ยเราก็ค่อยเอามาใช้
อืมครับน้าเสม มาวันนี้ได้ความรู้
ครับนี่คือการใช้เลยครับการใช้อยู่ นี่เป็นไม้เพิ่งทำ ก็ เก็บไว้หลายปีแล้วครับเพิ่งจะมาเริ่มทำ ไม้บางทีเรายังไม่ได้ทำ ไม่มีเวลาทำแล้วก็เก็บไว้ก่อน พอเวลามีไอเดียหรือว่า เกิดอะไรความคิดอะไรที่มัน เข้าท่าเข้าทางก็ลองมาจินตนาการแล้วก็ดีไซน์งานแล้วก็เริ่มทำ
ชอบไก่กระทัดรัดดีกิ่งเขา ขนาดนี้
ก็กำลังกระทัดรัด
ความสูงนี่อยู่ประมาณนี้แล้วนะ
ความสูงก็ประมาณ1 เมตร
ไม่ใช่ยอดจากยอดจะทำเพิ่มไหม
ก็คงไม่มากไปกว่านี้เท่าไหร่นะ
อยู่ประมาณ อยู่ประมาณนี้นะ
ครับไม่มากไปกว่านี้เท่าไหร่แค่เราจะแผ่แผ่นลงมาให้มัน กระจายทั่วๆไป กระจายให้มันได้รับแสงทั่วๆเพิ่มชั้นนู้นชั้นนี้ให้
สนุกดี จากทรงก่อนมาทำใหม่เริ่มแล้วก็มาเลี้ยงกันอีกไปเรื่อย
ก็ครับครับครับพอเบื่อก็เอาใหม่ตัดทิ้งเอาใหม่ <laughs> เอาที่เราสนุกอ่ะ
ๆอืม
ก็ ถ้าเล่นด้วยความสุขอ่ะผมก็พอแล้ว ไม่
ใช่
ได้ต้องการอะไรมาก
โอ้โห มีต้นนี้ต้นเดียวก็ความสุขแล้ว
ก็ ถ้าจะให้ดีก็ทำไล่ๆต้นก็เดี๋ยวก็ได้ครับเพื่อมันต้นนั้นมันไวต้นนั้นมันช้า ทำไล่ๆต้นก็ได้ ถ้า ไปเจอตอมันพอใช้ได้ ดูไปห้าไปเรื่อยๆไม้มันต้องค่อยๆห้าไปเรื่อยๆยิ่งห้ายิ่งได้ดี ยิ่ง
ทำรากสวยมาก
ก็ใช้เวลาหน่อยครับในการสร้าง ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็ ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไม่มีวันจบไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสร้าง ครับ ว่ามันจะเสมอกันเนี่ยมันจริงถ้าไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยรากเขาจะไม่ค่อยเท่ากัน
ๆอืม
รากมันจะใหญ่เล็กไม่เท่ากัน เราต้องมาผ่ามา แก้ให้มัน ดู
อืม
เสมอกันคล้ายๆกันนะครับ
อืม
ให้มันไม่ลอกอ่ะ
ครับ
ถ้าไม้ค่ามันใหญ่ไปไงมันก็ลอก ที่ทำให้มัน
น่ารักดี
ยุ่งเหยิงนิดนึงมันก็ดูแบบเป็นธรรมชาติดีครับ
ครับ อืมโอเคถ่ายเก็บไว้ดูหน่อยต้นนี้ เพื่อนๆสนใจก็มาชมได้นะครับต้นนี้ มาเสมตัดออกไปหลายกิ่งเลย
ตัดเยอะ
ตัดเยอะ
ตัดเยอะ วันนั้นก็อยู่นี่ <laughs> วันนี้ตัดแต่ก็ยังเริ่มตัดเรื่อยๆนะกล้องก็มาพอดี
อืม วันนั้นเห็นกิ่งเดียวที่ตัดอืม
ตัดให้ดูกันจ้าๆ ก็ยังเอากิ่งไปชำนี่
ใช่ติดแล้ว
รอดไหม
สบายแล้วรอดแล้วรากเต็มเลย ก็ไปจิ้มดินไม่เฉยไม่ทำอะไร
มันไม่ได้ทำ after before ไว้ ก็คือว่า เริ่มหั่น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 ไม่ได้ทำไว้
โอเคนะครับเพื่อนๆ สนใจก็มาเที่ยวหาน้าเสมมาชมต้นจริงกัน